แดนศิลา เมืองงาม ธาราใส ทุ่งเสลี่ยมใหญ่ ท้องทุ่ง อบอุ่นฝัน หลวงพ่อศิลา ศักดิ์สิทธิ์ สถิตพลัน ย้ำสัมพันธ์ ศรัทธา ชาวบ้านเรา พระศิลาแกะสลักจากหินสัก งามวิจักรคู่วัดชุมชนเก่า ประเพณีวัฒนธรรมอันนานเนา รวมใจเราชาวบ้านเคียงคู่วัด หากจะกล่าวถึงคติชน คงหนีไม่พ้นเรื่องราว ตำนาน และความเชื่อต่างๆที่เกิดขึ้นในอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัย ทุ่งเสลี่ยม เป็นภาษาล้านนา หมายถึง ทุ่งสะเดา คนพื้นบ้านออกเสียงว่า โต้งเสลี่ยม โต้ง คือทุ่ง เสลี่ยม มาจากคำว่าสะเลียม เป็นพันไม้ที่มีรสขม นั่นก็คือต้นสะเดา นอกจากนี้ ในวรรณคดีเรื่องขุนช้างขุนแผน ตอนพายงามอาสา ได้มีการกล่าวถึงทุ่งเสลี่ยมว่า ทุ่งชะเลียม ดังบทประพันธ์ที่กล่าวว่า ขุนไกรได้สารขึ้นมาใช้ สะบัดย่างวางใหญ่เข้าในป่า ข้ามทุ่งชะเลียมเร่งตะเบงมา บ่ายหน้ามาตรงลงธานี ทั้งนี้ ทุ่งเสลี่ยมยังมีกำแพงหอรบ เป็นกำแพงเก่าโบราณ อายุหลายร้อยปี เป็นเขตรอยต่อระหว่างอำเภอทุ่งเสลี่ยมกับอำเภอเถิน อดีตเป็นแนวกำแพงที่แบ่งเขตระหว่างสองอาณาจักร คือล้านนาและสุโขทัย เรื่องราวและตำนานของอำเภอทุ่งเสลี่ยมไม่เพียงสะท้อนถึงความเป็นมาของชุมชน แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งที่แสดงให้เห็นถึงมิติทางวัฒนธรรม ภาษา และความเชื่อที่ถักทอกันอย่างแนบแน่น ทุ่งเสลี่ยมจึงไม่ได้เป็นเพียงสถานที่ในอดีต แต่ยังคงเป็นจุดศูนย์รวมของประเพณี และวัฒนธรรมที่ยังคงอยู่ในใจของผู้คนจนถึงปัจจุบัน และอีกหนึ่งตำนานความเชื่อของชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยม ที่ให้ความเคารพนับถือกันอย่างยาวนาน นั่นก็คือ องค์หลวงพ่อศิลา พระพุทธรูปหลวงพ่อศิลาเป็นศิลปะทวารวดี ซึ่งเป็นศิลปะที่อยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ 11 ถึง 16 พบอยู่ในถ้ำเจ้าราม หรือถ้ำพระราม มีความเกี่ยวข้องกับพ่อขุนรามคำแหงอยู่2ประการคือ เป็นที่พักผ่อน และเป็นที่หลบภัยจากข้าศึกศัตรู พระพุทธรูปที่พบ เป็นพระพุทธรูปนาคปรกปางสมาธิ นาคปรก เป็นพระพุทธรูปลักษณะนั่งสมาธิ และมีพญานาคแผ่พังพานขึ้นจากไหล่ ไปปรกพระเศียรของพระพุทธรูป ซึ่งสกัดจากหินทรายสีเทา หินทรายเป็นหินตะกอนที่มีลักษณะเนื้อหยาบ ที่กระบังหน้ามีแนวขึ้นตรงกลาง ลักษณะบ่งบอกว่าทำขึ้นในประเทศไทย มีลักษณะพิเศษชัดเจนคือ มีผ้าทิพย์ ผ้าทิพย์คือผ้าที่ห้อยตรงหน้าฐานพระพุทธรูป รองรับตัวองค์พระ ปกติจะเป็นเส้นตรง มีลายดอกจันที่ขุดลึกลงไปในเนื้อหิน ต่างจากส่วนใหญ่เป็นลายขีดธรรมดา ทรงกรองสอพหุรัตน์หมายถึง เครื่องประดับที่ใช้สวมคอ สวมศิราภรณ์หมายถึง เครื่องประดับศีรษะ สวมมงกุฎเสิร์ชหมายถึง เครื่องประดับศีรษะรูปมงกุฎ พระพักตร์ทรงสี่เหลี่ยมคล้ายศิลปะขอมโบราณ เป็นศิลปะยุคก่อนพุทธศตวรรษที่ 12 จนถึงประมาณพุทธศตวรรษที่ 18 พระพักตร์หรือใบหน้า ไม่แย้มพระโอษฐ์หรือปาก คือลักษณะใบหน้าไม่ยิ้ม ลักษณะเช่นนี้เป็นเหมือนศิลปะบายน ซึ่งเป็นศิลปะในปลายพุทธศตวรรษที่ 18 ประทับนั่งขัดสมาธิราบ บนฐานขนาดนาค3ชั้น นาคที่ปรกอยู่เหนือพระเศียรหรือศีรษะ มี7เศียร ด้านหลังหางนาคพาดขึ้นมาถึงลำตัว มีลวดลายแบบศิลปะลพบุรี ซึ่งอยู่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ 16-18 พระพุทธรูปนี้สร้างขึ้นในราวปีพุทธศักราชที่ 18-19 ขนาดองค์พระวัดจากรากฐานถึงปลายยอดเศียรนาค สูง 85.5 เซนติเมตร หน้าตักกว้าง 44 เซนติเมตร น้ำหนัก 126.5 กิโลกรัม หลวงพ่อศิลาเดิมประดิษฐานอยู่ถ้ำเจ้าราม มีฝูงค้างคาวอาศัยอยู่จำนวนมาก ชาวบ้านไปหามูลค้างคาวพบพระพุทธรูปทำด้วยศิลาปางนาคปรก เมื่อกลับมาถึงหมู่บ้าน ชาวบ้านไปบอกพระอภัยที่เป็นเจ้าอาวาสวัดทุ่งเสลี่ยม และหารือกับผู้ใหญ่บ้านว่าจะอัญเชิญหลวงพ่อศิลามาไว้ที่วัด แต่เนื่องจากพระอภัยสูงอายุเดินทางไม่ไหวจึงได้ล้มเลิก ความรู้ถึงครูบากวนเจ้าอาวาสวัดแม่ปะหลวง ตำบลแม่ปะ อำเภอเถิน จังหวัดลำปาง นำชาวบ้านไปอัญเชิญหลวงพ่อศิลา และเมื่อเข้าไปในถ้ำเจ้าราม พบพระพุทธรูปปางนาคปรก มีค้างคาวบินวนเวียนมากมาย ครูบากวนได้อัญเชิญพระพุทธรูปออกจากถ้ำเจ้าราม เดินทางกลับด้วยความยากลำบากจนถึงทุ่งเสลี่ยม และเมื่อถึงวัดทุ่งเสลี่ยมได้เกิดปาฏิหาริย์ขึ้น ท้องฟ้าที่เคยแจ่มใสกลับถูกบดบังด้วยเมฆฝน เกิดฝนตกหนักเป็นเวลานาน และเมื่อฝนหยุดตก มีฝูงค้างคาวบินวนเหนือวัดทุ่งเสลี่ยม แล้วบินกลับถ้ำเจ้าราม ชาวบ้านเห็นถึงความศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธรูป ไม่ยอมให้ครูบากวนอัญเชิญกลับไปยังอำเภอเถิน จึงได้ตกลงกันให้ พระพุทธรูปศิลานี้ประดิษฐานไว้ที่วัดทุ่งเสลี่ยม และตั้งชื่อว่าหลวงพ่อศิลา เมื่อวันที่ 29 ตุลาคม พ.ศ. 2520 ได้เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้น มีคนร้ายไม่ทราบจำนวนเข้ามาโจรกรรมพระศิลาไปจากพระอุโบสถ พระศิลาจึงได้หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย 19 ปี ต่อมาได้พบภาพพระพุทธรูปปางนาคปรก ในหนังสือประมวลศิลปวัตถุเพื่อประมูลขายในกรุงลอนดอน ความทราบถึงชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยม จึงได้ทำหนังสือร้องเรียน เพื่อให้ทางราชการติดตามทวงถามพระพุทธรูปที่หายไป ทนายความของผู้ครอบครอง ได้ติดต่อเข้ามาว่าผู้ครอบครองไม่ทราบว่าเป็นพระพุทธรูปที่ได้จากการโจรกรรม แต่จะคืนให้ประเทศไทยโดยเรียกร้องค่าชดเชย เป็นเงิน 200,000 เหรียญสหรัฐ คิดเป็นเงินไทยประมาณ 5,200,000 บาท วันที่ 19 ธันวาคม พ.ศ. 2539 ขบวนอัญเชิญหลวงพ่อศิลากลับถึงประเทศไทย ณ สนามบินดอนเมือง มีชาวอำเภอทุ่งเสลี่ยมมารอรับองค์หลวงพ่อศิลา ภาพมหัศจรรย์ที่ปรากฏขึ้นคือ มีค้างคาวบินวนเวียนในสนามบินดอนเมืองเป็นจำนวนมาก ด้วยความศรัทธาและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อศิลา มีประชาชนได้เดินทางมาสักการะเป็นจำนวนมาก เมื่อสักการะแล้วได้ขอพรบรรลุสิ่งที่ตนขอไว้ กรณีข้าวของหายหรือถูกขโมย มีผู้มาบนหลวงพ่อศิลาก็มักได้ของคืน ตามความเชื่อที่ว่าหายไปแล้วได้คืน นอกจากนี้ยังมีคติความเชื่อด้วยว่า เวลาที่เกิดอุบัติเหตุ ถ้าอธิษฐานหรือระลึกถึงหลวงพ่อศิลา มักจะแคล้วคลาดจากภยันอันตราย ทำให้เชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า หลวงพ่อศิลาสามารถป้องกันอันตราย และคุ้มครองให้ปลอดภัยจากอันตรายทั้งปวงได้ ชาวบ้านจะรู้ว่าเวลาที่เดินทางไปทำภารกิจต่างๆในต่างจังหวัด หรือเดินทางไกล จะต้องมาขอพรให้หลวงพ่อศิลาคุ้มครอง